สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวของท่านโอน้นคุณวัชรเรศนวิวัชระวง์พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับอดีตหม่อมสุจาริณีวิวัชระวง์ซึ่งปีนี้ท่านโอนมีอายุครบ40ปีแล้ว โดยเมื่อวันที่27พฤษภาคม2564ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านกับกระแสที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องถึงเรื่องการที่ท่านนั้นอาจจะได้กลับมาในประเทศไทยและรวมไปถึงการสืบทอดร,ราชบัลลังก์เป็นว่าที่รัชกาล11ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจกับบทบาทและหน้าที่ที่หลากหลายของท่านอ้นในอเมริกา ท่านอ้นมีความสนใจทางด้านกฎหมายโดยท่านจบการศึกษาสาขานิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยจอร์จ์อชิงตันสหรัฐอเมริกาและท่านก็ได้เคยทำงานในสำนักงานสารยุติธรรมในรัฐต่างๆอาทินิวยอร์กฟลอริดาและโคโลราโดและในปัจจุบันท่านเป็นผู้ก่อตั้งโครงการกองทุนเพื่อนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกา และก็เริ่มมีบทบาทและส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมที่เกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นอีกทั้งการออกมามีส่วนร่วมในการทำบุญที่วัดไทยอย่างสม่ำเสมอจนทำให้ท่านอ้นนันเป็นที่คุณหน้าคุนตาของชาวไทยในอเมริกาเป็นอย่างดีโดยการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องของท่านอ้นเอง โดยล่าสุดเนื่องในโอกาสสัปดาห์แห่งวันวิสาขาบูชาและพิธีเปิดพุทธอุทยานหลานพระธรรมจักรนวัดพระาธาตุทุ่งเศรษฐีรัฐแคลิฟอร์เนียโดยมีท่านอ้นวัชรศรวิวัชระวงศ์เป็นประธานในพิธีในวันศุกร์ที่28พฤษภาคม2564และข่าวเรื่องนี้ทางสยามทาวเสก็ได้มีการรายงานว่า ในงานมีพิธีร่วมกันใส่บาตรพระสงฆ์และมีคณะสงฆ์และคณะญาติธรรมมาร่วมงานในพิธีกันอย่างล้นลามอีกทั้งงานพิธีในครั้งนี้ยังได้มีการร่วมกันถ่ายภาพหมู่ และสิ่งที่ได้ถูกวิาพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือการที่มีคนไทยนั่งต่ำกว่าท่านโอนโดยมีท่านโอนนั่งอยู่บนเก้าอี้และคนไทยในอเมริกานั่งคุกเข่ากับพื้นและเรื่องนี้เองก็ได้เป็นประเด็นเพราะได้มีคนไทยบางส่วนได้เข้าไปวิาพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมและความเท่าเทียมเพราะท่านออนไม่ได้มียศฐานรรราศากตร์อะไรแล้วและไม่จําเป็นต้องทําเช่นนั้น แต่ด้วยความเป็นคนไทยที่มีความนอบน้อมถ่อมตนและคนไทยก็มีขนบธรรมเนียมที่ไม่เหมือนใครและการให้เกียรติกันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่น้อยโดยได้มีความคิดเห็นของชาวไทยบางส่วนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้คนไทยนอยังอุตสาห์เรื่องทะเลาะก,กันเองเรื่อยเปื่อยทะเลาะก,กันไปมาถึงไม่เจริญสักที ใครเขาอยากจะทําอะไรก็ปล่อยเขาไปถ้าไม่ชอบนั่งต่ำๆก็นั่งกูอี้ถ้าคนเขาอยากจะนั่งกับพื้นก็ปล่อยเขาไปก้นของเขาจะไปเดินร้อนอะไรจบก้นใครก้นมันประชาธิปไตยแต่ดันไปว่าคนอื่นที่คิดไม่ตรงกับตัวเองซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับระบบคอมมิวนิสต์ที่ทุกคนต้องคิดเหมือนกันมีอะไรเท่ากันไม่มีที่ไหนในโลกมีสิทธิ์เท่ากันหรอกทุกที่มีพีเวเลตหมดละ่ะไราสาระมาก อีอย่างว่านั่งตรงไหนก็เป็นประเด็นเขาให้โฟกัสที่มาร่วมกันทําบุญหลายคนถามว่าทําไมพี่เขานั่งบนพื้นซึ่งอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะพี่เขาอาจจะอยากถ่ายรูปกับท่านแต่ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ถ้าจะให้พี่เขายืนก็คงจะดูไม่ดีพี่เขาเลยเลือกที่จะนั่งบนพื้นแทนมังคะซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นบางส่วนซึ่งเป็นความชอบและไม่ชอบส่วนตัว อีกทั้งประเทศอเมริกานั้นนับเรื่องสิทธิและเสรีภาพเป็นเรื่องใหญ่แต่โดยพื้นฐานของคนไทยมีวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานมาโดยกำเนิดอยู่แล้วและการให้เกียรติกันนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของคนไทยและเป็นสเสน่ห์ที่ไม่เหมือนชาติไหนๆอีกด้วยอีกทั้งก็ยังได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้มีการพูดถึงว่าท่านอ้นนั้นมีโอกาสที่จะได้กลับมาในประเทศไทยและจะได้มีโอกาสกลับมาสืบทอดราชสันตติวงศ์อีกหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเกินจะคาดเดาเพราะว่าท่านชายทั้งสีพระองค์ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์และไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานันดอนศักดิ์หม่อมเจ้าอีกต่อไปโดยทรงเปลี่ยนให้ใช้นามสกุลพระราชทานวิววชระวงแทนซึ่งอย่างไรก็ตามยังไม่ปรากฏการประกาศการถอดฐานันดอนศักดิ์ในราชกิจจานุเบกษาอีกทั้งในปัจจุบันท่านโอนยังเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทเมดนีแอนด์กลดอน โดยท่านท,านทรงพำนักอยู่กับแม่และพี่ชายน้องชายของท่านณนนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาอีกทั้งกิจกรรมที่หลากหลายที่ท่านปฏิบัติเพื่อคนไทยในต่างแดนและก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับสำนักพระราชวังไทยอยู่นึ่งเนืองกับภารกิจที่สำคัญในการตั้งกองทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนไทยในนครนิวยอร์กเมื่อเดือนมีนาคมพศ2560 เพื่อสนับสนุนให้เด็กและนักเรียนไทยที่เกิดหรือศึกษาในต่างแดนได้ระลึกถึงประเทศบ้านเกิดของตัวเองและทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอีกด้วยอีกทั้งเมื่อวันที่13ตุลาคมพศ2 5 6 0ท่านอ้นก็ยังได้ออกสารพร้อมกับพี่ชายและน้องชายเพื่อแสดงความโศกเศร้าอย่างใหญ่หลวงต่อการสวรรคตรของในหลวงรัชกาลที่9 และเมื่อวันที่26ตุลาคมพศ2562ท่านอุลและพี่น้องก็ยังได้อุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแต่ในหลวงรัชกาลที่9้าอย่างต่อเนื่องโดยจะเห็นได้อย่างชัดเจนถึงการปฏิบัติกิจกรรมและการแสดงความจงรักภักดีของท่านชายทั้ง4ที่ยังมีต่อราชสำนักไทยโดยภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ท่านอุลก็ยังได้สวมใส่เสื้อสีเหลืองที่พิมพ์ด้วยอักษรรักพ่อโดยเป็นการสื่อให้เห็นถึงความรักและสายสัมพันธ์อันดี และท่านก็ไม่เคยลืมประเทศไทยเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวอีกทั้งท่านโอ้นและท่านองก็ยังได้เคยถ่ายภาพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระราชบิดาพระบาทสมเด็จพระวชริรกรเล่าเจ้าอยู่หัวนวัดไทยนวมินทรชูทีศโดยมีคำกล่าวว่าในชีวิตนี้มีบางสิ่งเท่านั้นที่พอจะสอนลูกได้บางสิ่งพ่อสอนแล้วแต่ลูกยังไม่เข้าใจโตแล้วจะเข้าใจเองตอนนี้ลูกโตแล้วสำนึกได้แล้ว ทรงพระเจริญซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องราวของท่านชัยทั้งสี่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆและท่านก็ยังเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทรงคุณค่าและก็น่านับถือยกย่องที่สุดรวมไปถึงการวางตัวที่เหมาะสมและท่านก็ไม่เคยลืมรากฐานของความเป็นไทยอีกทั้งคำพูดของท่านในแต่ละครั้งนั้นช่างซาบซึ้งกินใจเหลือเกินและข้าพเจ้าเชื่อว่าวันหนึ่งท่านชัยทั้งสี่จะได้กลับมาเมืองไทยอย่างแน่นอน สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวของท่านโอนคุณวัาชรเรศวิวัชาระวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับอดีตหม่อมสุจาริณีวิวัชาระวงศ์ซึ่งปีนี้ท่านอนมีอายุครบ40ปีแล้ว โดยเมื่อวันที่27พฤษภาคม2564ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านกับกระแสที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องถึงเรื่องการที่ท่านนั้นอาจจะได้กลับมาในประเทศไทยและรวมไปถึงการสืบทอดร,ราชบัลลังก์เป็นว่าที่รัชกาล11ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจกับบทบาทและหน้าที่ที่หลากหลายของท่านอ้นในอเมริกา ท่านอ้นมีความสนใจทางด้านกฎหมายโดยท่านจบการศึกษาสาขานิติศาสตร์มหาบัณฑิต